เข้ารอบมาแล้วจะมีจ็อบมนตรีดีเซลครับ ไทยจิตเจริญดีเซล ช่างแจ็คบางยะแพรก ช่างก้าชลบุรี เอปทู เอ เอ ที พี Racing Performance ครับ เอปทูอ่าโอ๊ตอุช่างขวัญ ช่างเบิร์ดหลักห้าครับ บอลบุ๊กสุพรรณครับ เอเทอร์โบนครปฐมฮะ ก็ ยินดีด้วยกับแปดคันที่เหลือฮะ คู่แรก คู่แรกฮะ track A ครับ เป็นจ็อบมนตรีดีเซลครับ อ่า track B ครับ A เอ ที พี Racing Performance ครับ เอปทูโอ๊ตอุช่างขวัญนะ track A ครับ ขับโดยจ็อบมนตรีดีเซล track B เป็นแนนสับโดดครับ ก็ คู่นี้ใครชนะเข้ารอบเลยนะฮะเหลือสี่คันครับใครแพ้ตกรอบเลยนะครับผม ตัดเหลือสี่คันนะแพ้ตกรอบเลยนะครับ อ้าว เดือดเว้ยไป track A ครับจ็อบมนตรีดีเซลครับ track B ฮะ เอ ที พี Racing Performance ขับโดยแนนสับโดดนะครับคันนี้ คู่นี้ต้องชิงไฟนะครับ ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะแพ้ตกรอบเลยนะครับคู่นี้ ชนะเข้ารอบสี่คันครับ Super Revo Big Ten ครับคู่นี้ นี่ฮะ ก็ track A ครับเป็นจับมนตรีดีเซลฮะนี่ฮะรูปร่างหน้าตาครับ track B ครับเป็น เอ ที พี Racing Performance ครับ นี่ครับ แรงทั้งคู่ฮะนี่ฮะแต่ว่า จ็อบมนตรี qualify มานะครับเป็นเวลาอันดับหนึ่งมาเมื่อกี้นี้ สิบจุดหก เลยนะฮะ แต่พี่เอก็ไม่ธรรมดานะครับพี่เอก็แรงนะครับ ประมาทไม่ได้นะฮะ มามาดูกันครับ ชิงไฟนะครับแพ้ตกรอบไปเลยนะฮะ อุ๊บ อือหือ เออออกดีครับ อ้าวรู้เรื่องแล้วสูสีครับ สูสีครับ ยังไงยังไง อ่าพี่เอขึ้นแล้ว วับ track B ครับ สิบจุดแปด ครับ track A ครับ สิบเอ็ดจุดสามฮะ พี่เขียนให้หน่อยอ่ะ จ็อบมนตรีพลาดนะฮะ พี่เอปทูเข้าไปเลยฮะ พี่เอปทูเข้า โอเค พี่เอปทูเข้าไปเลยฮะอืม จ็อบมนตรีเสียดายมากๆเลยฮะ qualify มาดีด้วยนะฮะ ไม่รู้มีปัญหาหรือเปล่าฮะ ควันไม่มีเลยช่วงท้ายฮะจ๊อบมนตรีครับ โอ้โห เสียดายมากๆเลยฮะพี่เอปทูเข้าไปแล้วฮะ รอบสี่คันครับ สำหรับรถบ้านเทอร์โบเดิมฮะเอารถมา standby ที่ข้าง track ได้เลยฮะ เตรียมต่อจากรุ่นนี้เลยครับ คู่ที่สองฮะ Super Revo Big Ten นะฮะ track A ไทยจิตเจริญดีเซลครับนี่ฮะขับโดยออฟไทยจิตนะฮะ track B ครับช่างเบิร์ดหลักห้า บี แอล ไฟว์ ครับผิดป่ะ ถูกดิ ไทยจิต track A ไทยจิตโอเคผมดูรถดีกว่า อ่ะ track A ฮะไทยจิตเจริญดีเซลครับ track B ครับ บี แอล ไฟว์ เบิร์ดหลักห้าครับขับโดยเบสเทอร์โบยำฮะ
ครับ อิ่มแล้วครับ
ทิ้งกูตั้งนาน
อ่าคุณต้องเข้าใจการกินซี่โครงหมูเนี่ยมันต้องละเมียด
อ้าวสรุปที่พูดนี้ได้กินว่างั้น
ซี่โครงหมู อร่อยมากนะ คนที่บุรีรัมย์ทำอร่อย
นี่ครับไอเบสเทอร์โบยำนี่นี่นี่ มาคนเดียวมึงทำเป็น act เดี๋ยวถ้ามึง
ทำไมดุจังวะ
อันนี้พวกผมแซวได้
อ่า
ถ้าโดนตีนก็ถีบพี่โก้แค่นั้นจบไป
กูไม่สู้คน
นี่ฮะ track A ครับไทยจิตเจริญดีเซลฮะ track B ครับ บี แอล ไฟว์ เบิร์ดหลักห้าครับ ตอนนี้ช่างเบิร์ดน่าจะอยู่ใน live streaming ของเราฮะ น่าจะ ช่างเบิร์ดน่าจะกระดิกเท้าดิ๊ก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 อยู่ที่บ้านนะตอนนี้
มันมีประกายไฟอะไรออกตลอดแต่ว่าใต้ท้อง
คันไหน
track A เนี่ย
ไทยจิตเหรอ
เออไม่ก้มมองแล้วเห็นไหม มันมีประกายไฟออกมา
อ้าวเหรอ นี่ฮะก็ track A ครับไทยจิตเจริญดีเซลฮะ track B ครับช่างเบิร์ดหลักห้าครับ บี แอล ไฟว์ ก็คู่นี้ฮะใครชนะเข้ารอบฮะแพ้ตกรอบไปเลยฮะ ดูง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก
สูสีกินกันยาก เก่าทั้งคู่
แต่ทรงทางไทยจิตรถจะแรงกว่านิดหนึ่งพี่โก้ แต่การขับ ก็
ขวาเนี่ยน้อง ซ้ายเนี่ย
<laughs>
คนปากเกร็ดด้วยกัน
อ่าใช่
อ่า
ชิงไฟนะพี่โก้ เอ้ยเบสออกดีกว่า
เรียบร้อยเด็กไทยจิตหลับไฟเลยครับ
งานช้างแล้วครับ track
อ่า ลูกเก๋าสู้เบสไม่ได้อ่ะ
งานช้างแล้วครับ
เอาเบสมันชูหายครับ
เอาว่าวเกียร์เลยทีนี้ยาวเลยครับ track B ครับ
อ่า
สิบเอ็ดจุดสาม ครับ track A ครับ สิบสองจุดหก ครับเบสเข้าครับ
มันมันมันหลับไฟอะเบสมัน มัน
พอหลับไฟตามไปอีกไปว่าวต่ออีกยาวเลยทีนี้ครับ
เบสมืออาชีพ
บี แอล ไฟว์ เข้าครับแต่ความต่อเนื่องสู้เบสไม่ได้ครับเบสมันเนียนจริงครับ เสียดายฮะนี่ครับอันนี้ลีลาการ burn ของเบสนะ เสียดายแทนนัจจิตด้วยครับอ๋อ ก็ มีเวลาเจอกันใหม่สนามหน้าครับ รถแรงใช้ได้ครับ train คนขับมานิดนึงอยู่เลยฮะ เบสไปเนียนเลยครับ แต่การขับพี่โก้ผมเคยขับเว้ยคันตามแม่งลนเป็นปะ
ไม่เป็น
ผมนี่เป็น
ผมไม่เป็น
ยิ่งยิ่งตามยิ่งเละเข้าอีก
เพราะผมไม่เคยตาม ผมแข่งผมนำตลอด
แม่งโม้บันไลคู่ที่สามครับ track A ครับช่างแจ็คบางยะแพรกครับอ่าแอนต้นดูไบฮะขับโดยปิงชัยนาทครับเจอกับ track B ครับบอลบุ๊กเสือร้ายสุพรรณฮะ
คุณเชียร์ใคร คุณเชียร์ใคร
ถ้าผมเชียร์ใครผมโดนตีนแน่สนิททั้งคู่อะพี่อ่ะผมเชียร์
เกมกีฬามันต้องเชียร์ได้
อ่าเชียร์ได้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าแพ้เสียอะไร
ไม่เสีย เราอยากได้การพนันเห็นน้องๆดูอยู่
อ๋อมีเด็กๆดูทางบ้านเยอะนะฮะ
อืม
สองร้อยก็ยังดีวะ
สามแล้วกัน
<laughs> ทุยแล้วบอกแล้วบอกห้ามเล่นกับพนัน
เอาชนิดนึงอะติดไปนวม
มานี่ฮะปิงชัยนาทยกนิ้วเลยเมื่อกี้นี้รถคันสีแดงครับเป็นรถของต้นดูไบฮะในทุนพี่โก้
ฮะ
ทำโดยช่างแจ็คบางยะแพรกครับแล้วก็ track B เป็นของบอลบุ๊กสุพรรณนะพี่น้องฮะนี่ครับมือเก่าทั้งคู่ฮะรถสูสีกันนะแรงทั้งคู่นี่ครับก็เป็นคู่ที่สามนะฮะชนะเข้ารอบสี่คันนะแพ้ตกรอบเลยฮะดูง่ายๆครับ
ผมว่ารุ่นนี้มันอยู่ที่ออกตัว
ใช่ครับสำคัญพี่โก้
มันอยู่ที่ reaction time ตอนออกตัวออกไปใครทำดีกว่า หกสิบ ฟุตแรกอ่ะ เพราะ
reaction time คืออะไรบอกเพื่อนๆนิดนึง
ปฏิกิริยาตอบสนองกับสัญญาณไฟเขียว
อ่า
มันรถมันแรงพอๆกันนะที่ดูนะครับ มันอยู่ที่ว่าใคร perfect มากกว่ากัน ออกตัวดีกว่า สับเกียร์ดีกว่า จะมีโดดอยู่คันนึงก็คือ สิบจุดสาม ใช่ไหม
สิบจุดหกจ็อบ
เอาสิบจุดหก
ตกรอบไปแล้ว
ตกรอบไปแล้ว
ตกรอบไปแล้วจ็อบก็เสียดายฮะมามาดูคู่ที่สามครับ
เออ
track A ครับไทยเออ track A ครับช่างแจ็คบางยะแพรกครับต้นดูไบครับ track B ครับบอลบุ๊กเสือร้ายสุพรรณนะ
สองคู่ที่ผ่านมา track track B เข้าหมดเลยนะ
เออว่ะ
อ่า track B เข้าหมดเลย
เออจริงด้วยฮะแต่สนุกครับรุ่นนี้พี่โก้ยังต้องยอมรับครับสนุกครับรถสูสีกันนะรถสูสีกันมากเลยฮะเพราะว่า qualify กันไว้เนี่ยสิบ สิบเอ็ดแค่นั้นเลยฮะสูสีกันครับสนุกครับมามาดูครับชนะเข้ารอบสี่คันนะแพ้ตกรอบไปเลยครับไปแล้วครับโอ้ยลุ้นด้วย
โอ้งานนี้ track A ฮะ
โอ้
งานนี้ track A ได้เสียวครับได้ต่ออยู่ครับบอลบุ๊กถ้อยแล้วครับ
โอ ย
ยกคันเร่งแล้วครับ บอลบุ๊กถอย แล้ว
track A ครับ สิบจุดเก้า ครับ track B ฮะ สิบสองจุดเจ็ด ครับช่างแจ็คบางยะแพรกต้นดูไบเข้ารอบฮะ
โอ้ อี ที เขา สิบจุดสอง นะ
ใช่พี่โก้ดีมากเลยอ่ะ ปิงใช้
อีที เขาสิบสองวะ
เสียดายแทนบอลบุ๊กสุพรรณครับ เอฟ ซี น่าจะเชียร์กันเยอะฮะ แต่ทางบอลบุ๊กสุพรรณก็แย่เลยฮะ เมื่อคืนก็ยกเครื่องทั้งคืนเลยฮะ ก็ไม่ได้นอนเลยฮะ ตั้งแต่เช้าครับ แม่เสียดายจริงๆฮะ ช่างแจ็คบางยะแพรกต้นดูไบเข้าไปครับ คู่สุดท้ายครับ track A ครับ ช่างกล้าชลบุรีฮะ นี่คนขับเต้าหู้แปดริ้ว นี่
ขี่ได้หมดทุกอย่างนะ รถกระบะ รถเก๋ง มอเตอร์ไซค์ เรือ
เรือได้หมด track B ครับ ลูกพี่ผม เอเทอร์โบนครปฐม
ใช่
นี่เลย นี่ครับ ก็ชลบุรีเจอกับนครปฐมครับ นี่ครับพี่เอเทอร์โบนครปฐมฮะ นี่ครับทำเองขับเองนะครับพี่เอ พี่เอนี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวีโก้ฮะชอบจริงๆเลยวีโก้โตต้า
พี่เอเทอร์โบนี่เขาทางโตโยต้าเลย
ทางเขาเลย
ทางเขาทางเขา
วีโก้นี่แรงมากฮะ
ช่างกล้านี่ก็ทางเขา
อ่าช่างกล้าก็ได้ช่างกล้า
อ่าคือแรงด้วยสวยด้วย
ใช่ครับ
ห้องเครื่องที่ ซี เอ็น ซี เต็มระบบ
ก็คู่สุดท้ายนะสำหรับการเข้ารอบสี่คันนะ
ผมเชียร์ช่างกล้า
แพ้ ผมเปียลูกพี่ผมเอเทอร์โบอ่ะ
ได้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 คนนครปฐมนี่
โถนครปฐม
นะครับมึงมึงก็เน้นไปมึงอยู่บุรีรัมย์
อ่ะชนะเข้ารอบครับ
ชลบุรีแน่นอนแท็กซ้าย
เฮ้ยพูดตรงไป
อ่าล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 า
พี่เอน่าจะมีปัญหาแล้วครับช่างกล้าชลบุรีน่าจะเข้าแล้วถ้ารูปนี้ฮะโอ้โห
มีปัญหาตั้งแต่ออกแล้วเห็นไหม
ช่างกล้าชลบุรี สิบเอ็ดจุดสาม ครับ
ควันเยอะมากเลยช่างเอ๋อะตอนที่เบิ้ลอะ
อ้าวรู้แล้วนี่แหมทำเป็นมาส่งถามเชียร์ใครโถพี่เอถอยแล้วครับรถมีปัญหาครับเสียดายฮะ
เพราะมันคนละทรงนะท่านผู้ชมถ้าดู replay พร้อมกันเนี่ย track A ตอนที่รอไฟเนี่ยไม่มีควันเลยนะส่วนของรถพี่เอเนี่ยควันท่วมสนั่นหวั่นไหวเลยครับ
น่าเสียดายครับพี่เอครับเจอกันสนามหน้าครับตอนนี้เข้ารอบสี่คันแล้วครับเราได้รายชื่อมาก็คืออ่า เอ ที พี Racing Performance ครับ บี แอล ไฟว์ ช่างเบิร์ดหลักห้าครับช่างแจ็คบางยะแพรกแอนต้นดูไบครับคันสุดท้ายช่างกล้าชลบุรีครับสี่คันนี้เข้ารอบครับก็ก็ชิงชนะชิงหนึ่งแพ้ชิงสามเลยเอาเลยวะ ไม่น่าได้แล้ว ลองดูฮะมีเวลาห้านาทีครับก็ทีมงานจับเวลาก็รอสักครู่อ่ะเบสเข้ามาแล้วนะครับจับเวลา ห้านาทีครับมีเวลาให้ พี่เอปรับปรุงแก้ไข จับเลยครับ นี่เวลาเดินห้านาทีนะครับเป็นกติกาของ ทาง เอ็น เอช อาร์ ดี เอ
ฮะ ระบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้องหัวลั่นอีก นะก็อันนี้เป็นกติกานะสำหรับเพื่อนๆที่ดู live streaming นะครับก็ทางเบสเอารถเข้ามานะครับแล้วก็คู่ต่อสู้ไม่มาห้านาทีก็ bye ครับแพ้ bye ไปเลยนะฮะ ถ้าไอเบสเข้าไปชิงที่หนึ่งนี่แม่ง ทีมงานมันต้องเฮแน่เลยเพราะทีมงานมันไม่มาสักคนเลย
สนามหน้าก็ไม่มีทีมงานมาเหมือนเดิม
<laughs> แต่ผม
มันเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ด
แต่ผมคุยเคยคุยกับช่างเบิร์ตช่างเบิร์ตถ้าไม่เข้า track จะเป็นแชมป์ตลอดอันนี้เรื่องจริง อันนี้ช่าง
เฮ้ยมาแล้วเอ้กูมาแล้วเว้ย
จริงดิ
เอ้กูมาบอกแล้วอ๋อจะแปลงร่างเป็นมดเอ็กได้เลยเพื่อนกลาง track เลยไม่มีปัญหานี่
พี่เอยังเปิดฝากระโปรงเลยพี่เอ
แปลงร่างได้เลย
bye ไหมฮะ
ทำอะไร อ๋อไม่เอา
พี่เอยังเปิดฝากระโปรงอยู่เลยอะ
เอบายเอบาย จะวิ่งไหม
ยังไงฮะ
เบิร์ดจะวิ่งเปล่าไอ้ไอ้เบสจะวิ่งเปล่าไม่วิ่งก็
ไม่วิ่งก็ถอยกลับเลย
ไม่วิ่งก็ moonwalk
พี่เอ bye เหรอมันยังไม่ห้านาทีนะ
ไม่วิ่งก็ moonwalk เอบายไปแล้ว
อ๋อพี่เอ bye แล้วอะ
เมื่อกี้ส่งสัญญาให้ผมอยู่
ต้องวิ่งหรือเปล่าเบสอะพี่ ไม่ต้องก็ได้นะเอาแล้วแต่พี่นะอันเนี้ยอะ อ่ะเบสถอยกลับมาได้เลยฮะรอเข้าไปชิงที่หนึ่งครับเบสเทอร์โบยำครับ บี แอล ไฟว์ เบอร์หลักห้าครับ เบส หน้าเข้าไปชิงที่หนึ่งฮะตอนนี้เบสที่สองอยู่ในมือแล้วถูกต้องไหม
เดี๋ยว เอ เอบายยาวเลยเปล่าวะ
เออว่ะ อ่ะแล้วทีนี้มันพี่เอไปชิงที่สามมาดีพี่โก้
ไอเอ๊มึงบายยาวเปล่าวะมึงบอกกูทีว่าเพื่อน ถ้าบายยาวก็ จะได้เข้าใจจัดช้ากันง่ายๆหน่อย ยาวไหม
ถ้าบายาวก็ พี่เอบายาวเลย ก็จะเป็นเบสเข้าไปรอชิงที่หนึ่งเจอกับคู่นี้
ก็ ก็คู่นี้ใครแพ้ก็ได้ที่สามเลยไง
อ่าอ่าคู่นี้ฮะ คู่ที่สองจะเป็น track A ครับช่างแจ็คบางยะแพรกฮะ track B ช่างก้าชลบุรีฮะ คู่ที่สองนี้ถ้า ใครชนะไปชิงกับเบสครับถ้าใครแพ้ได้ที่สามไปเลยครับเพราะว่าพี่เอบายาวไปแล้วฮะ ไม่มีคู่ชิงที่สามครับ มาใน คู่ที่สองครับ track A ครับหมายเลขศูนย์ศูนย์หกครับช่างแจ็คบางยะแพรกครับต้นดูไบ track B ครับหมายเลขศูนย์ศูนย์แปดนะช่างก้าชลบุรีฮะ คู่นี้ฮะชนะไปชิงกับเบสครับ แพ้รับที่สามไปเลย จบ
Take off.
Maximum flight altitude reached.
ไอ้เบสแม่งเข้าชิงที่หนึ่งเว้ย ช่างเบิร์ดอยู่ใน live stream มาลองพิมพ์มาดิ <laughs> ช่างเบิร์ดอยู่ในนี้แหละกูว่า
The home point has been updated, please check it on the map.
เอฟ ซี เสีย ต้นดูไบเยอะ เยอะฮะ นี่ครับแม่เขาเรียกอะไรนะยาโค้ดแท็กนะฮะ ลาดไว้ที่พื้นและยางนิดหน่อยแล้วก็เดินหน้าไปนิดนึงให้เหยียบนะชืดนี่แหละแล้วก็จะ burn เลยตรงนี้เลยฮะ track A ไป burn อื track A ครับช่างแจ็คบางย่าแพรกฮะต้นดูไบฮะ track B ครับ ช่างก้าชลบุรี ชนะเจอกับเบสแพ้รับที่สามมามีถ้วยแน่ๆครับคู่นี้ ประกาศฮะรถบ้านเทอร์โบเดิมมารบกวนเอารถมาตรวจสภาพณเวลานี้ด้วยครับ เวลากดกลิ้นทำไมวะ นี่ฮะ track A จะเป็นช่างแจ็คบางยะแพรกครับโดยปิงชัยนาทครับ track B ฮะเป็นช่างก้าชลบุรีช่างก้าชลบุรีขับโดย เต้าหู้แปดริ้วฮะ นักขับฮะสูสีฮะ รถก็แรงทั้งคู่ฮะ แต่ไม่เสียใจแล้วคู่นี้แพ้ก็ได้ถ้วย ใช่ไหมพี่โก้ กูลืมไปพี่โก้ไม่ถือไมค์
ถูก คือดูจากเหลี่ยมเนี่ยนะ มันไม่มีอะไรเสีย
ได้ถ้วยอยู่แล้วฮะ เออโอ้ยช่างกล้าเฮ้ยช่างกล้า
เฮ้ย
ช่างกล้าเข้าเว้ยทำไปเล่นไป
แจ็คบางย่าแพรกนี่ออกตัวดีกว่านะ
ไปแล้ว เฮ้ยพันเปล่า
แต่อยู่ดีๆชะงักเกียร์สองแล้วหยุดไปเลย
โอ้โห ช่างกล้าชลบุรีฮะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ฮะ ช่างแจ็คบางยาแพรก สิบเอ็ดจุดเก้า ฮะช่างแจ็คบางยาแพรกได้ที่สามครับ โอ้โหน่าเสียดายฮะช่างแจ็คบางยาแพรกฮะ มีควันหายฮะเข้าเกียร์ไม่เข้าหรือเปล่าฮะ แต่ช่างก้าวิ่งดีนะวิ่งดีเลย qualify เวลา สิบเอ็ด หน่อยๆอันนี้ สิบเอ็ดศูนย์ เลยนะวิ่งดีนะเนี่ย อ๋อช่างก้าวิ่งดีฮะ คู่ชิงที่หนึ่งครับ track A ครับช่างเบิร์ดหลักห้าครับ บี แอล ไฟว์ ฮะ เจอกับ ช่างก้าชลบุรีฮะอ๋อ หล่อเลยช่างก้าชิงที่หนึ่ง เบสมึงยุ่งแล้วช่างก้าเข้ามาแล้วจับเวลาห้านาทีนะครับ ก็ช่างก้าน่าจะใช้กติกามาตรฐานนะครับทีมงานนะ ช่างก้าเอารถเข้า track นะฮะ ก็จะเป็นการที่ช่างกล้าเอารถเข้ามาเวลาเดินห้านาทีฮะ เบสอยู่ไหนวะมาแล้วเหรอ อ๋อมาแล้วเว้ย นี่ครับ Track A ครับคู่ชิงที่หนึ่งฮะสำหรับเพื่อนๆที่ดู live streaming ครับกับรุ่น Super Revo Big Ten ฮะ คู่นี้เป็นคู่ชิงที่หนึ่งฮะ ระหว่าง Track A ครับ บี แอล ไฟว์ ช่างเบิร์ดหลักห้าครับ อ่ะว่ากันไปว่ากันไป นี่ฮะดูพี่เอปะทูครับ อ๋อกูเห็นแล้วไอ้เบสมาคนเดียว มันใช้พี่เอ ยก burn ยางไอ้เบส ถ้ามึงเป็นคนยังไงวะเนี่ย โอ้โห ไปแล้วครับคู่ชิงที่หนึ่งฮะ ระหว่างเบสเทอร์โบยามกับเต้าหู้แปดริ้วครับ พี่เอปะทูกูต้องมันยก burn ยางระดับ ซี อี โอ เอ ที พี Racing Performance ไอ้เบสใช้อย่างกับหมูก็หมา มาคู่ชิงที่หนึ่งครับ A บี แอล ไฟว์ ช่างเบิร์ดหลักห้าครับ B ฮะช่างกล้าชลบุรีครับ สำหรับ ที่สามก็จบไปแล้วฮะเป็นช่างแจ็คใช่ไหมช่างแจ็คบางยะแพรกถูกต้องฮะที่สาม ยินดีด้วยกับช่างแจ็คฮะรถใหม่ครับ ช่างแจ็คต้นดูไบรับที่สามไปแล้วนะครับ นี่ครับ คู่ชิงที่หนึ่งครับ Super Revo Big Ten มาดูกันครับ เต้าหู้แปดริ้วกับเบสเทอร์โบยำ ไอเบสออกฟาวโอ้โห เบสออกฟาวฮะช่างกาได้ที่หนึ่งครับแบบนี้ฮะ ฟาวปะเบสฟาวฟาวไฟแดงแก่เลย ช่างกล้าชลบุรีรับอันดับหนึ่งครับอันดับสองเป็น บี แอล ไฟว์ ช่างเบิร์ดหลักห้าครับโอ้ยินดีด้วยช่างกล้าชลบุรีครับเนี่ยฮะ ช่างกล้าชลบุรีรับที่หนึ่งครับขับโดยเต้าหู้แปดริ้วครับ ช่างเบิร์ดครับดู live streaming อยู่ครับอยากจะบอกว่า ไอเบสออกฟาวครับช่างกล้ารับที่หนึ่งไปนี่นี่ชมหน้าช่างกล้าชลบุรีฮะทีมงานฮะ ไหนช่างกล้ามองกล้องหน่อยช่างกล้ามองกล้องหน่อย นี่ครับ ไอเบสออกฟาวโอ้โหโดดออกเลยครับ บี แอล ไฟว์ ช่างเบิร์ดหลักห้ารับที่สองครับช่างกล้ารับที่หนึ่งฮะนี่ฮะเป็นการมอบถ้วยนะฮะเตรียมโพเดียมแล้ว โอ้โหเสียดายมากครับ